อีกสี่สิบตัว สวัสดีครับนี่วัวมาลงใหม่อีกสี่สิบตัวครับ เมื่อวานสามสิบครับ เฮ้ยเมื่อวานสี่สิบวันนี้สี่สิบสี่ครับ นี่ครับ เพิ่งลงรถเลยครับหมาดๆผิดพลาดเล็กน้อยครับ เลยมาช้านิดนึง นี่ครับ นี่ครับ สี่สิบสี่ตัวครับ
เดินยังไงวะ
นี่ครับ ราคามีหลากหลายราคาครับ สนใจก็โทรมาเลยครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ด
ตัวผู้นี่
นี่ครับ มีทั้งแม่ลูกวัวนาง ลูกวัวครับ ยังมีอยู่ครับ นี่ครับ
หัวพี่ไผ่ไง
นี่ครับ
เนี่ยตัวผู้นี่งัวใครนะ
นี่ครับ ลงมาใหม่ครับ หิวฟางหิวน้ำครับ
แต่มันคืน
หิวจัด
เหี้ยนี่ดับ
นี่ครับ กินเก่งเลี้ยงง่ายครับวัวพื้นเมือง
เออว่าสี สีเนี่ยจะเป็นบอกว่าตัวเมียใช่ปะ ไอ้เบียร์ก็นั่นนะถูว่าเป็นครบนะ